สุกจะ
บ้านเพิ่นใส่เห็ดหอมแต่ว่ามีเห็ดหูหนู
เออ เห็ดหอมเห็ดหอมบ่มีใส่เห็ดหูหนูเลยนี่
เออใส่หูหูหนูแทน
นี่สุกจะหน่อยเราใส่ลงไป
สุกจักหน้อยบัดนี้
ต้มจืด
ชิมเบิ่งซะก่อนก็ได้ก่อนสิ ก่อนสิเอาแท้ ชิมซะก่อน
อ่ะซิมความนัวเพื่อเขาอยากเติม
ความนัว อืม
เป็นได
เป๊ะ
เฮ้ยเป๊ะสั่นมา
อืมสักพักหนึ่งก็ได้
อ่ะ ถามสุกอีกนิดหน่อยยังสิปรุงมา
ให้ให้ให้เห็ดสุกซะก่อน สวัสดีค่ะยายรวยพาจ้วด ช่อง Music Channel มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูต้มจืดหมักฟักใส่ไก่น่องไก่พี่น้อง เข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อจ้าเพื่อสิได้เบิ่งคลิปใหม่ต่อไป มาเบิ่งขั้นตอนแรก
ยาวนะครับใส่อย่างแน่นี่ไก่
เนี่ย น่องมันจังซี่ล่ะ
อ่าต้มจืด
ต้มจืดล้างเรียบร้อยแล้ว
มันนี่ต้มจืดเมื่อนั้นเฮ็ดเป็นอ้อมเด้อ
อืม เออ
มันนี่ต้มจืด
พวกอาหารไทยกับอาหารลาว
อันนี้อาหารข้าวเจ้า
เออ ข้างหม้อคือเก่าหั่นล่ะ
เตาทานคือเก่าครับผม
อืม หากผักชีเฮาก็บ่ตำดอก
อืมทุบเป็ดใช่ไหมครับ
ทุบเป๊ะใส่รส
สองต้น
อืมสองต้นมันสิได้หอม
ปับ
ใช่ล่ะ
ผักพริกไทย
พริกไทยเฮาก็บ่ตำดอกทุบบุบๆใส่รสพี่น้อง
อืม
ขั้นตอนง่ายๆบ่ต้องยุ่งยาก เนี่ย
นั่น มันบ่ต่ำจักอันหรอก
บ่
มันบ่หลาย
นั่นมันบ่หลาย
อืม
หลายก็สิตำอยู่
ต้มหน่อยๆนึงสี่หาน่อง
แม่น กินสามคนหนึ่งซ้ำนี่แหละ กระเทียมเฮาก็ทุบบุบๆคือเก่าหั่นล่ะ
แมน
ทุบบุบๆคือเก่านั่นล่ะ
นี่กระเทียม
หอมแดงบ่ใส่เด้อ
ไม่มันเป็นอ่อนมันแกงเนาะ
เออผู้ใดมักก็ใส่ผู้ใดบ่มักก็ใส่ตั้งแต่ข้างนอกก่อนก็พอละข้างนอกก่อนก่อนนึง
อ่า เออข้าวต้มจืดเด้ออย่าไปใส่ข้าวต้มยำเด้อ
เออ
น้ำแดงยังคืนไง
สิเป็นซุปไก่ซุปหมูก็ได้รสไก่รสหมูก็ได้อันนี้รสไก่
นี่ข้าวรสไก่
อืม
ข้าวต้มจืด
เออต้มจืด
มันเป็นต้มยำ
บ่
มันมีสองข้าว
มีสองข้างนอกบัดสิผิดสูตรเด้อเอาใส่ไปก้อนนึง
นี่ หนึ่งก้อน ต้มจืดหนึ่งก้อนรสไก่
แป้งนัว
ตามด้วยผงชูรสครับ
เออ แป้งนัว อืม ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ดู
มันซ้อนกาแฟอย่างไรพี่น้อง
ใส่กาแฟครับ โดยประมาณ
พอประมาณ ใส่เกลือจักหน่อยนะ
เกลือเครื่องซ่อนครับซ่อนน้อยๆนี่
ใส่หน่อย
เครื่อง
เฮ็ดหยังขาดเกลือบ่ได้ดอกว่าแต่มันแกงอิหยังก็สร้าง บัดนี้ ซุมนี้อย่าฟ้าวปรุงเพราะว่าใส่คะน้อก่อนแล้วย้านมันเค็มเพราะว่ามันเป็นต้มจืดเด้
แมน เดี๋ยวมันสิบ่จืด
มันสิบ่จืด เราก็ใส่ไก่ถ่าไปโลด รอหม้อเดือดจักหน่อยก่อนจั่งใส่มันจั่งสิบ่เหม็นคาว
อ่า ให้มันเดือดก่อน
ให้มันเดือดก่อนเราก็มาฝานหมักฟักโอ้หมักฟักพันหอมตัวเนี่ย
นี่ครับมาฟักหอมนี่
แม่นอีหลี
ซ้ำรอน้ำเดือดเขาก็มาฝานไว้
เออฝานไว้เราก็ฝานเปลือกซะก่อน
อืม บักต้นหอมเอิญ
เออหมักหมักต้นหมักกะฟัก
อืมไผสิฟักกะฟักไผสิต้นกะต้น
เออหน่วยอ่อนมันดอกพี่น้อง
อืม
คันมันอ่อนแท้เราก็กินฮอดในมันนี่มีนี่มันเป็นในแล้ว
อ่าเป็นไนละ
อืม
ขวดออก
ขวดออกจักหน่อย ในมันก็อยากสม อืม ฝานเบิ่งก่อนมันหลายมันน้อยส่ำใดจั่งสิเอาเครื่องนี้
แมน
อืม
ต้องตัดเป็นตอนมาก่อน
อืมตัดเป็นตอนมาก่อนมันหลายส่ำใด
มันสิลายแล้วมันสิหล่นหม้อ
ก็ เออ
ในออกด้วยครับ ปาดในมันออก
บ่เฮ็ดตอนน้อยเด้อ
อาก็มาสับเป็นตอนๆครับ
เออเฮ็ดตอนใหญ่ๆจักหน่อย
ตอนใส่ซ้ำซ้ำใส่ต้มจืดนั่นแหละ
เออ
อืม นี่ตอนตอนไว้ตอนตอนไว้
ว่ามันแกงอ่อม กินบ่เบิดเอาไปให้
นะน้ำเขาเริ่มเดือดเขาใส่ไก่ครับบัด
ใส่ไก่บัดทีนี้ไก่เป็นน่องใส่เบิดจั่งซี้แหละบ่ต้องฟัก
อ่าอ้าวต้มจืดฟักแห้งเนาะ
อืมต้มจืด แล้วก็ปิดฝาไว้รอใส่ผัก
แมน
ก็ใส่ผักลงไปพร้อมขาไก่โลดบัดนี้
อืม
มันจะได้สุกง่ายๆเพราะว่า
ใส่ไปเลย
ไก่นี่มันสุกเร็วอยู่แล้ว
ไก่พันธุ์
เออ
ไอ้
อ่า
มัตโตรนใส่ลงไปเลย
เออรอสุกบัดนี้รอสุกพี่น้อง
รอสุกแล้วขั้นตอนต่อไปสิใส่เห็ดหูหนูบาดเนี่ย
เอา
สุกจะ
บ้านเพิ่นใส่เห็ดหอมแต่ว่ามีเห็ดหูหนู
เออ เห็ดหอมเห็ดหอมบ่มีใส่เห็ดหูหนูเลย
เออใส่หูหูหูหนูแทน
นี่ นี่สุกจะหน่อยเราก็ใส่ลงไป
สุกจักหน่อยบัดนี้
ต้มจืด
ชิมเบิ่งซะก่อนก็ได้ก่อนสิ ก่อนสิเอาแท้ ชิมซะก่อีน
อ่ะซ มความนัวเพื่อเขาอยากเติม
ความนัว อืม
เป็นได
เป๊ะ
เฮ้ยเป๊ะสั่นมา
อืมจักพักหนึ่งก็ได้
อ่ะ ถามสุกอีกจังหน่อยยังสิปรุงมาเลย
ให้ให้ให้เห็ดสุกซะก่อน
อ้าวสุกแล้วบ่าเฮา
ให้ เออสุกแล้วได้ที่แล้ว
สุกแล้วเฮาก็เตรียมปรุง
อืม
เตรียมปรุง เตรียมห้อยผัก
เออ เตรียมโหยผัก
นี่ เมนูอาหารไทยมื้อนี้กินข้าวเจ้าเด้อมื้อนี้
มื้อนี้มีข้าวเจ้า เออเฮาแล้วแล้วบัดนี้เฮาก็
ผักโรยหน้า
ผักชีโรยหน้า
ผักชีโรยหน้า
เลย
นี่
ยกลงเลยบัดนี้
ปรุงเลยบัดนี้ เอาสิปิด
ผ่าห้องมือกัน
ปิดชิปเลยเฮ้าบัด
ปิดชิปเลยจะได้กินพร้อม
ใครอยากกระตากิน
พร้อมกินบัดนี้
มาเด้อทานมาส้มผู้ละอยากก็ได้
เออ
แซ่บๆน้ำกัน เปิดดูตอน
ว้าเป็นตะกินบ้
โอ
่
สวยงามสวยงาม
อืม
ควนกรุบใหม่ๆห่อนๆปิด
เออ
เรียบร้อยลาท่านผู้ชมเลย
ลาท่านผู้ชมเลย สวัสดีค่ะแล้วล่ะพี่น้องเมื่อนี้เขาว่าเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซับสไครต์ให้แน่เด้อค่ะเด้อเพื่อจะได้เบิ่งคลิปใหม่ต่อไปท่านผู้ชมทั้งหลายก็อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อหาเงินก็ให้มันหมันปังๆสู้กูสู้คนเด้อจากยายรวยพาจ้วดช่อง Music Channel ซ้ำนี่แหละเนาะเจอกันคลิปใหม่อะบ๊ายบายเป็นได
เป็นได